นะครับ หาเหยื่อ ไปตาม เบ็ดเผือกกันครับ ตุ่มปลาน้อยนะครับ โอ้มีแต่ขี้ตม โอ้ ขี้ตมด้วยปลาด้วยครับ สุดยอดเลยครับ คือครับคือ โอเค สวยงามครับหลังแรก นี่น่าจะเงียบ ตื้นเลย น้ำแห้งครับวันนี้น้ำโขง โอ้ยถูกครับถูก โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ เอาก่อน ท้ายครับ โอ้ถูกคือกันครับ โอ้โห สุดยอด โอเคครับ เท สรุปผลงานครับผม ตุ่ม3หลังครับเอาไปทำเหยื่อ เบ็ดเผือกนะครับ หลังครับ ถือว่า เด็ดเลยครับ น่าจะ โลนึงได้ครับทอดกรอบๆเอาไม่ใช่ ตามเบ็ดโอเคครับ